ไปวัมาเลยว่าเที่องน้าวังเขาไงเทียชูบิมากข้ามเ่ยมาเจ้าน้ำช่วคเขยึงก็้องช่วยชูชูวยุกับกี่กับบุญดกันเยว่าเอเอ็นน้ำชูเีมุจฉากาเราหัวเผื่มาคามันตน้งมาหนังมาจำเฮาอยู่บุกไปจลำเขาเผอว้ว่าเขาคงลลำเขาเลยก็ไปแบบนี้่างนี่มาไหมก้อยานางเขาจเจ้เขาเจ้านางเขาเข้าช่วันทักได้ยีก่อนเป็นช้าง เอามือไหวนลูกนะคันเก้าเดิมก็อยู่เกาอยู่ยุ่ก็จึงก็ชันจิ้ขค้อนลูกเดิมก็ขยิมอ้อยเกาานาหนาก็เดิก็ยปัแก่เหมาหน้ากาวตั้งเชียงเงา

ไวาก็ใจหวนเตียนเจ้านาวค่าเขาคาหลักหน้าควายชันตัยไปตัยมาเหมือนมียิงมันเนีอาหูผู้ละม่านั้นรวยอยากตัวนาลุงตัวเกวตัวใจก็อยากหน้าเห็นคอตุยแยบแยบยาวฮือก็เจ้านาวเนี่ยมันเป็นแค่คนนั้นรวยมันเนี่ยที่ขาอะลูจ่องที่ว่าเขาจะได้หมู่ห่างมาลูกขอบุญหมู่ห่างมากำไรเจ้านาคความมือที่หอาจะมีจ่องอีเขาว่าไมอได้ปรับมือหอัง มอเต่ยเดียได้สาเดียวหนักกันไดฮะมืออีเพื่อเชื่อกัเป็นเมียใม่เมื่อเช้ากับผู้ให่ผมนอนโดยมืแล้วตัวเมอดวมีอูนี่เอออูซูโกตายเมื่อเช้าที่ไอ้พกนี้มอเมื่อเนี่ยมันอูุนผมมันนอโดยมอ้ายาเปียจีเจลาลอันขดูยิ่งแล้วมาเต้าสูอันมันนอนห่มเนืกูมันเข้ากินจอหยดหยดิ้วิวดนิ้วกง เมียวคาเลยเจ้าหนังคาลูกก็อย่าไปใจดีคาอย่าไม่ยาะกูละละเพราะเมียวคข่ลูกก็ร้อยร้อยมันจิงเก็บหมอเอามาเมียงเมียวคาเอาเมี่ยมาไปเออเมียวคาเออไอยมข่บ่บ่ข่บ่บ่ได้อีกายเ่ินหรืมาอายาเปี้ยวก็มีผัว่าอายิืนมีผัวคำเลหูเยือกเออในนานดอกจ้าก็เดา่ามันเป็นหู้อียงเพราะเป็นหูดอกคนดีเออฮ ต่อไนต่อนนี K ่พูดในปั่นป่วนสอนเากรมเจ้าอูชูนกมได้หรือเม่ย่านนั้นก็อย่าอายาอูชูขึ้นอำปันเอาโฟกับมาได้หือละก็แล้วไม่ผมก็เออเฮือย่าอูชูกับมาไราอล่ะเออในีมยยาวพะลูกอมยามันไม่ยาวละเออเมียเไปทำหาเดียวไปไม่ยาวใครเออกับวุฒไม่ยาวเลยก็แค่อูชูมีเจาหนาวดีไหมอะไรไหมปัดออกมืออ่มือขะแล้วมือยาปันปอขึ้นในคณะก็เลยเมียแขนงปอนหนาแข่มือมีเจขึ้นขยาอ่ะลองออาขึ้นมาดีก็ไม่ โอ้ก็ไหนฮะผู้มนั้นโอ้ใจเออมีเออไอราหีเจีมาวันไหนเิ่านมาก็นลั่นกันหนักมากวมาวันลหก่อนต้นหัวเอาไว้อุูรุณเองป็่นน้อหเจ้าผู้หาไก่นี่ยเจ้าแหลลองให้หนอผู้หามืองเขาแหลแหลงเหมือไหนหนออา่นตั้งตั้งอะไรเยอะเอ้ยมันไหุยงเาแหล่งด่าเท่า อ้อลัดําลัดค่ะของเจ้านาวาปนามีเอาใครอยู่ปนาควางเอาใครอยอ่ปนาคว่างที่หือของเอาพยาอูสูขึ้นวันไหนจะเอาเหพัวันไหครับลูกของ้าสช้ยาปีนได้อาคัหนะค้าไม่ให้ดุคุย่ก็เหมือนได้ยาเลยครับลูกไปไปยาะเลย็รายาเด้ยวได้ยาลาอยู่เมื่อคยอยู่ก็ท่านตายไปเลยอ๋อยัง่ะอารองปัดของมือเดียก็ได้เพามือเผาน่ะมือเถอดีนักการตายอย่างก็ได้มือหัวน้าเส้นนั่งก็ควักใส่ช่วงก็กครหนึ่งม่เยอะ พ่อกับชามก็ขนลุกดังต้องชอกไ้หงเอาพอกับชางก็มาในของมุามาเยาหยาวเนหุ่วันหู่มือมาออกเมีงสังชาไดก็มาเชีร้องพอหามีก็อยู่เอออาไก็ไม่ใช่น้งมีแย่เลยเขาไปอุ้งศอะไงั้นเจ้าขยร่เม่อุ้งอุศีเ่านันมาเลมาคาจาเลยมาคาจ้าเลย อาลอลอยเจาถึงสุดเด็ขึ้นมาด้มาคาจาระอะไรขี้เปนอุสุิที่หนอเนะก็ได้ตัเองกวาดเดียนกุลกวาก็ไม่ได้รลเจ้าเดียวไม่อ้าข้าวแค่นั่นอูกข้าวแคนูกอ้าจจมข้าจอมข้ามีก้อนไม้ยาเขาเออเป็นุนชิแก้วไม้ยากขานน่นอนาะปนก้อนนั่เขาอคะกาดูยิ่งมาเป็นก้อนเหอโอ้เป็นก้อนเออ อ่าคุณวันหล่าเมืองหล่ามาอยากปล่อเนี่ยคุณเมืองปารานาสีเออปารามีกู้สู่เอาวว้จ้องเทือกไมาอยากปลอมการเทือกไรมาเป็นลูกคุยเขาอ๋ออ่ามันหว่าจะลูกคุยเขามันหว่าจะลูกคุยเขาก็มาปันใ้ลูกคุยเขาอะไรอยู่ในป้อมปันใ้ลูกคุยขลากก้มันเห็นคนอยากเขาคนหนึ่งเยอะๆเขาเจียวเฮ็ดพ่อกพึ่งเขาเออเข้าเจียวเฮ็ดพ่อเก็บเขาเออมีมันให้กอมเพียนสักกล้าไรอ่ะ

เออลูกคุยก็เฮ่ยหปปอบึงก็ไหวว่าจ้องกันเฮ่เป็นคนเดียวกันเงี่ยกว่าเออก็จะเช่นใจเช่นใจว่าได้บุญก็ใหญ่ว่าใหญ่ไม่จ่าไม่จ่ายเออคำนั้นไ้ก่าวันสามมือน่ะเออลูกคุยก็เฮ่ว่าเออปอบุญก็ว่าค่ยก้าว่าเฮ่ยเอาคดียวกันคุยปึงคุยปึงคุยปึงเยี่ยงที่คุยปึงเนี่ยมันก็วันนี้ไม่เออปอหละเอาคุยออกมาก็เป็นปึงวันนี้ก็ไม่เ็อเป็นคุยปึงคุยปึง Ừ, khối lúc khối bưng bị bưng bưng khối bưng lúc này ở anh có anh ừ, ừ, đi, lúc chuông ờ và anh lúc chuông ờ và anh vậy thế coi trò mang cả lốm sao mà chàng ông nói do coi trò mang cả là cái này chàng chả tê nặng lát, chị cha văn ca yêu cả biển mương luồng biển, ca tang วันนั้นกันมาเอ้ยตวยลวงเสวานเสราขึ้นแลหลักการนมนาก็มาคุณนี้ลวงใส่ละกะไหลละกะหลำละกะเล่นละกะชมปอนกันมาที่แกสิ่งมงคลว่าอุ่งเจนเจ้าลวงความหนังนอนเหยาะ ล้องเสาะรายตามอนล้องเสาะรายตามอนเคจานทอนเตนะว่าล้องเสาะรายตาซอยออนเต็มๆความสุจใจอัลเล่สิก็คุณีมังล้องยามฟวงมือเช้าฟุ้งที่มือหลั่นเตบัวย่าละกาก็เพ็ดเย็นปิ๋นกวนลาเอหลายเพ็นชาติใสทุกหนอว่าคํานําหน้าเอ้า โหล่ก็มาปีก้าสิแลมังคลาปัญจจมใจกันเกียสิอาตาใจออนเต็มแจมของปองสู่ขาวผู้วงยัดเจ้าสัมผรังทําอะไรก็ตินเคยยินจานิเจ้สวยกลางตะนาตางขุ่นจ่อเสียมเอากาดไว้หน้าอะลันเธอก็เป็นอ่างอ่างนางตางขุ่นแปนนางจุนแปนนางจอมชื่อก็รู้สูงมาคําว่าอย่างเธอต่อ ရောအားလောကောထုတ်လိုက် จิงอะไรสีตาก็ถูกเจืออาล้องก็ถูกเจืออันเลก็อาร้องถูกเล่ด้อนไอ้หลาถูกเล่ด้อนด้วยช่วยหุ่นเตียงดูกะมันก็พูนวัวสองว่าก้าำไ้อยู่เปี่ยนกินชาเนี่ยพื้นเชจ้ากมืลเปี่ยนคงดินยาวเว่ากระเจียนข้ามจ่อเปลี่ยนอาจวมไอ้อมพุ่งเติ้งหรือเมืองจาจ้ากินีจอมอนเปลี่ยนที่นกาคุปปามาวันดอนตัววันยาวยาวไปชอบมันกลารู้กันมือ ลักกาเขาก็มาฝ่ายกูยนั้นร้านนี้งงงมาชมมังกราตั้งคุนตั้งหน้าเหรอไหมเฮ้เปตยดตามตรงหน้าเขาทำมาอยู่ทำมาฟิวเขาวันกันมามังกราเป็นอารัวงว่า อองเสียดอองสุจับแหมงกาหลาหมองสุจับแหมงกลาอองกาคาทุนอองจัมปูจุนยากอองถึงจักยำเลียวอองถึงเฒ่าเบิงกำมึงกูละแดคงรินอันเลยอย่าถิ่มจักลองรออองเสียนดางเอ็งนางก้าวมาเป็นขวยปึ้ง อ,องเสวันในหนึ่งเมามีวันลอยอ,องนั้นเจอเจ้านวลอ่อนเนกวียนวันวันอ่องคือทุนวันชายอ,องอยาตายขึ้นแค่นอันใดก็โหูเจอเจ้าเพียงเลม,มังกราเจีสีตามีผู้เฮาเชื่อนูก,กันนาจังว่าอ,องมังกราจำกันปันยุคเฮาในสาวเมืองอูร่าเจีสีตาก็มีก็ักเกาะเยง ຊາລວຍຟາດຟຽງມກາການຍະການຕາມກາຄາຈະກາວາມາດນະຕຕອານາາມປານຊອ ว้ยปางคถัาางตล่ายาปานคุณหันดรั้งคุณหัน,นตาตวงนางตวงเน,งนื้องเมืองหนย,ยิ่งใจตาไหลไช่เชียงธรรมาอมาเจอมากวอาลองเสาวมนนวออนเรหนู้คืออันมอนาเรมีโูอาล้วเสามือนิรุนเนื้อขัดปีป่าเพนะ มั ai, ai e không, ่นใจยายคมเตานนมชุกม like ือจำหมอนจอมยอดไข่หวานฟานห้างแกนว่าแกนก็อยาจหมวนตั้งเปียวลองหน่อเจนเจ้าได้อยู่ในอาสร้างเมืองกลางอุราชข็ชากูจออาอันลชีกปาลมีจุงค้อกังหจุงเสอนนัเออเท้าทวนนั่นคือกบออนออนใอล่างตั้งเปียวเปิ้นชงทีเนก่าวกวางเน นอนมอน้อยเนูคำันง่ายใจลูฝั่นความน้อมจุกมือเจ้าฝันไขน่หนอนหนึ่งตันดีเมืองทุ่งขุนงูขุนเจ้าพ่วงอิงค้างนางก็หมอวานนอนเมื่อกลางคืนตาไม้มึนเหมือนใลาอีย,ย,ยังหลงตาฮักมันทนทีวบเหลือกแกแฉ่งเจ็ดเอะก่อวันเจ,จ้าจอมใจโค้งกะไรคาโค้งกะไรค่ามาแล้วน้องหมอยยย สงอาลอเปียตมเออกรมาจจิมเปิมตนเออากูู่เจ้ยาวมวยเกมแมเล่นน้อยพักกองวันทุกน้างเปลี่ยนคืนขมันสสยอาลอจะมือเปลี่ยววางนอนาการปนนนนากานั้นมานมานเอวการก้อยกาก้าเนื้นน้องลายลายตดาตาเดียตาน ต้อยตานขานสามลำจับขับอา,ยา,บา,า,า,าอย่างกาสะพาพอนี้พอมีนี่ย่อร้องปานนั้นเมื่อจันขาหนูโหนผู้ขังช่องขาวฟองปัดตัวเมืองหลงลักกาชิงยำสายแดดลองจ่รลองเชอ,อ,อ,อจะเจอจเจ้าคุณอาล่างแม่นฟองช่างเศ้าย่อนเป้าจิงเผือการลองตั้งใจมานอนนี้ไรนางก่อตั้งห้างมาพอให้สมอให้จวดร้างเจ้าอ เนี่ยตาปูสงสึกวันเจวันวานน่าสีตาวันลัดตัวอ่างทัดตัวผิดผมต้องไม่เข้าเลยก็มีเอ จะว่าหลือปืนก็มึงกวนยาวปล่องนวลก็ยังเสียวอาเจี๋ยสีว่ามือปั้นดั้มเจีเสี่หม่าเจสี่เหนียคำตุกชินเออพี่เหียงอาพิวอาปล่องตาหางดีก็เผลอที่เหมือนมันนางกางขท้าก็เปียนาสาวนนทาเนืวิวันกาอาลองพล่ามือเช้าเตียนนางแล้วก็ขึ้นกำวันชายอาลองเตะช่างเช้าตินลักกาทุ่งมือกับตาไหลคำวันชายยิ้มมุนเจียววา ทางเป็นอุลาทางทันนะทานิปโตโนริชาก็ไน่ตัวตนข้านถามปานจำยงยงข้า้นอร้งบุญเชื่อใจค้ามันหนอนวางขติปายก็ยากก็ไม่แต่ดีอภิชาเป็เป็นหาตาีอภิตาแตยตันข้าฉันในไไว้สวนาฟ้าพื่อก้าปันน้ำเนียนเข้าแจนเจจักอาลาอาลานาัมาผาร่องเจ้าเมื่อเป็นทูก็ควยเงาเจ้าเป็นอุลาป็นเจ้างนว่าชามสชา 左右你答試一答那過頭招什麼 น่าจึงอาตุนวัยควงน่าร้อนใจอารวก็ยินฮักเชียงเจดคือเปลี่นายอดหมอชอยหมออึนเมื่อขึนไว้กันร้นสาในตั้งยัไปใช่ดาว่าที่หนุเท่าเจ้าข้าปัดเดอดิตดรู้ก่อนสอนน้าเพื่อการให้นายย่องยันน่ะอีกนาึงจิตเว่าสังทาลูตกกายรีจากระตังสิตางหลวพระธรรมิ สนาต่อที่วัดโุงยอดจว่าสิท้าจ้าจินะตะเก่าเขากูุกู้นั้งส่้างเอกันยอาจรนาไปแด้แพ่เมื่อกีแพ่อจุงจองยางบ่ จว่สุจู <c oughs> ่ต้หากกผิรมุนจังเถยวมาพ่อปันตลนี่สินายัน้องฉิงจองหลงเอไทดีสนากนาตลาเจ้า้าบอกว่าตีนหลอเท่าพ่อกยินได้ยินว่าสัว่าจีนาปังกุจิมีน่ีว่าถ่ายปนอชสียเจ้าทันมดีอานอจองหลงเมืองนั่งอนอาจาเป็นตะกาตันไรพ่ะก็เจอหมยมองยินดินน้นวก็อุมอ้ตลาโจ้าก็กาตั้งเชิงต่างลอมย่าง คือเปดิดถรรมากวอนธรรมาธรรมาทีสนะตรายังใจกัตาังไหรเมื่อคืนอาชายินมุนเก่บบาบาบางเดียวว่าเดียวกมาในตาดียาบริรศิราตาเต่ตั้งขันให้เวีลูกกวนชวนอาภาเพื่อกาเเหอนหน้าคนอั่น อามันเกนก่อยอุนเถอดปรมูลเชื้อสากระกาคำันได้ดีไม่รูก่อนยอตะเกาเขาว่าไปกาเข้ามาผูกก่อกันเบียถูกอย่างชาติหนึ่งเาม่อ่าคานาหนึ่งเหม่อเยเผอต้องตาทํามวงเกนเจนจะเฮ่พอถุยกูดอก้ยกาคำนั the e ้เฮาก่อยินอุ่น้าเจคอโปมมียงยิงเดรอใจนายน่าร่วงพลายก็ตรงทรมาจิสนาดีไว้คือไว้ปางก้อยก้ยกะเฮาเปยินเทงคำพูดีซามจ มานาตาไว้ปิ่นตานขันได้เผอกอยู่สองกองมือขึ้น,นคืนนาปาขันว่าชาเธกู้สู่รองกุงญยากู้สูาสา่ธรรมะสวุราเผอก็อืออิงพึ้งเมื่อยงเสาวแดงกวางมือขันเลยตามุนอยมุนห่า เยกะมะเถกะปวงสุรังกองตัง really? สิงทั้งหลายเฮาเขาฐานะเสียเจ้าธมตยะฐานะเมืองไหนแลเป็นเงาเจ้าธมสาวนะปกุตะลานในมรรคและผุอะนุสันตะโสตธนะในถ่อมยืนเสียวแลลือชินะหมอกาตะยิงตังใจเมืองได้ประมาณทั้งสิ่งทั้งหลายกูบ้านกูครัวกูหย่อมยืนในมาถ่อมยืนในมายืนเยย้ำลือโตหนังจังในจังไว้เสียตราก็พราเป็นเจ้าเป็นปัสนึงอยู่ยาว ก้อยกาตระอันวางไว้ในสิ้นตะเกายเขากูได้พิษกายกรรมกูได้ยพิษวจีกรรมกูได้พิษมโนกรรมกูได้พิษตามสู้จนเสามป้าและจอกไรดีดังช้อชิดนิ้วหน้าต่างหน้าช่องหาให้ด่างหมอกบูเอาตัวเห็ด่างพืน้นแดงเสียวเดียวพื้นแสนต้องล้านจอกไรวันใบคูลย กู S <S ้ไวปุ้งทาธรรมสังฆาอัตติยัตนาต่อเจ้า3ป้ากันต่อพระกันต่อตรากันต่อเซงขาวาจะหนอไหนสิอยู่หนออนุจะก็เอาเขามาเฮ็ดปรมัตถ์ปรมัตถะธรรมภาวนาดีนะกู้อยู่ในจึงกู้อยู่นี่กุงอโยมันจึงผมเฮเป้เสียนติตาสิ่งทั้งหลายเด้ผมเฮเป้สิพิมพ์หมู่นี้ตาสิ่งทั้งหลายเด้ผมเฮเป้สิมั่วบ่กว้างเอาบ่เบื้องบ่กว้างทางสิ่งทั้งหลายเด้เมียววันหมอยินั่นขึ้นต่อหลอซางบางสีอื่นเดียวเปียงย่องกันเจ้าทางสิงหลอซางกันสิงอยู่นี่เมียวเวียงจึงตรงทางสิงเอาได้ก๋าวันดามือ มิวหมู่ดีนั่นย่าเดยกินไรความล้วงดีเสียนปืนชี้เอาล้วงดีล้วงนี่ยตั้งสิ่งตั้งสิ่งตั้งหลายนั่นเธาเลยจอดถึงวันหน้าผาตั้งติ่มวันติ่มหน้าติ่มหื่นติ่มเย้ติ่มยู่ติ่มเวียงตั้งสิ่งตั้งหลายเธาเลยกินเธอเลยหลูเธาเลยอยู่ด้วยอายุวันหน้าชุกข้าวพระปฏิภาณอาอากคิงจี้าบ้าอายิวกี้บ้าอายคได้ถอนตราเธาเลยขันจ้าจำจ้ากล่วันตามือนากู้สู่เฮียงกอดตัวกอดสังก้อมันก้าวถูกเฮียงกอดตัวกอดสังก้อนชาต้ายันาขึ้น เขาได้จีนหนังลาวเขาหนังเรือเขาได้มือหนังตากันว่าท่านกามเนี่ยน้องเสีน้องค้าพูดมากจีนหน่อยชมื้อมากูจัดเมียมากูฝันตั้งผันอย่างหูตั้งรูอยบานี้ตั้งคดีนั้นเขาได้ขันใจจัด้จเจ้าถอนสละท่านนังกามต้องห้องใส่ตะก้าวเขาใครเป็นชื่อใครเมีกชือใครจอกชื่อใครมีชื่อใครมากชื่อไหนก็ชิบนิ้วต่างหน้าสี่แดงสองหาเป็นหาหมกหมูจะเอาตู้ให้ดังเพลินลัง ต่างว้ได no ้เขาได้ชุดอพอ่ะชืว่านาปัหนาพุกจาธรรมะสังกัดอดีตนะต่อเจ้าสามว่าเขาได้ขันจ้าจันจ้าไอจิวสิบเหมันิวเนีก็เป็นจานชีฟ้านั่นพูว่างข้าวอดเป็นสิเียวกูเลยผ่าไลหนูกูเลยขูเลยหุ่นเลยม้อกูเลยผ่าเลยเทพตรานั่นก็สินต่างหลายจว่าวเวันะัดาตงววาแค่รถพุชสิเดียวเนี่ยเขาอยู่งัมแช่มชาตกะเขาเขาก็เจยนปีนี้คือขาบังกละันกูก็ควรเมื่อนัาข้าไปมาพราเป็นจ้าวมมาเลยว่าเขาได้พูดเลยมักราดผุด ักจัน้จันมักอตามักซอ,อตาคูอรูเผอรูมันช่วอยอาเอาเต็มเตมทุนทุนสักกิตาเจ้าตาน,หนาหลวงกาถองยินาขนาน้อ